หลักการอ่านจับใจความสำคัญเป็นการอ่านเพื่อหาสาระของเรื่องมีเนื้อความว่าอย่างไร และอาจมีข้อคิด หรือคำสอน จากเรื่องอันเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านในแง่ต่างๆ ขั้นตอนในการอ่านจับใจความ มีขั้นตอน ดังนี้ ตั้งใจอ่านมีสมาธิในการอ่าน อ่านเรื่องราวนั้นๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง สรุปหรือจับใจความสำคัญว่าเป็นเรื่องอะไร ทบทวนความบางตอนที่ยังไม่เข้าให้เข้าใจ สังเกตดูว่าผลสุดท้ายของเรื่องนั้นๆ เกิดอะไรขึ้นบ้าง พิจารณาว่าเรื่องมีสาระหรือความสำคัญอยู่ที่ใด ฝึกสรุปความคิดทำบันทึกช่วยจำย่อความตอบคำถาม การอ่านจับใจความสำคัญมีเทคนิค 5W1H ดังนี้ Who ใคร ตัวละครสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ What อะไร อะไรที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ Where ที่ไหน สถานที่เกิดเหตุการณ์ When เมื่อไร เวลาที่เกิดเหตุการณ์ Why ทำไม สาเหตุหรือมูลเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น How อย่างไร รายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้น ตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญ แม่เฒ่าคนหนึ่งอาศัยอยู่กับคนใช้สองคนทั้งสองมีหน้าที่เก็บกวาดเช็ดถู และจัดเก็บข้าวของให้เป็นระเบียบเช้ามืดของทุกวันไก่ ที่แม่เฒ่าเลี้ยงไว้จะส่งเสียงขันเตือนให้นางตื่นมาปลุกสาวใช้ให้ลูกมาทำงานบ้านสาวใช้ทั้งสองรู้สึกไม่พอใจที่ตนไม่ได้หลับนอนอย่างสบาย เป็นเพราะเจ้าไก่ตัวนั้นแน่ๆที่คอยปลุกแม่เฒ่าทุกเช้าแบบนี้เราต้องช่วยกันกำจัดมันแล้วล่ะ ว่าแล้ว ทั้งสองวางแผนฆ่าเจ้าไก่แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่สาวใช้คิด เพราะเมื่อไม่มีเจ้าไก่ตัวนั้นแล้ว แม่เฒ่ากลับยิ่งกังวลกว่าเดิมว่าสาวใช้ทั้งสองจะตื่นสาย และทำความสะอาดบ้านไม่ทัน นางจึงตื่นขึ้นมาปลุกสาวใช้ให้ทำงานบ้านกลางดึกของทุกคืนแทน ตัวละครในเรื่องนี้คือใคร ไก่ แม่เฒ่า สองสาวใช้ สองสาวใช้มีหน้าที่ทำอะไร เลี้ยงไก่เก็บไข่ เก็บกวาดเช็ดถูและจัดข้าวของ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ใด บ้านแม่เฒ่า ไก่จะส่งเสียงดังเมื่อใด ตอนเช้าและกลางดึก เพราะเหตุใดสาวใช้จึงวางแผนฆ่าไก่ เพราะไก่จะขันปลุกสาวใช้เพื่อทำงานบ้านแต่เช้า เมื่อไม่มีไก่แล้ว แม่เฒ่าทำอย่างไรกับสองสาวใช้ แม่เฒ่าตั้งนาฬิกาปลุกให้สาวใช้ทำงาน แม่เฒ่าให้สาวใช้ทำงานกลางดึกทุกคืน ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องสองสาวใช้กับไก่ มีข้อคิดตรงกับสำนวนไทยที่ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว และให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตน การย่อความโดยใช้เทคนิค 5W1H สองสาวใช้ทำหน้าที่เก็บกวาดเช็ดถู และจัดเก็บข้าวของที่บ้านของแม่เฒ่า ทุกวันแม่เฒ่าจะใช้เสียงไก่ขันปลุก ให้สาวใช้ต้องทำงานบ้านแต่เช้า สองสาวใช้จึงวางแผนฆ่าไก่ เมื่อไม่มีไก่แล้ว แม่เฒ่าจึงตื่นขึ้นมาปลุกสาวใช้ ให้ทำงานบ้านกลางดึกของทุกคืนแทน สรุปแล้วนะครับ การอ่านจับใจความ จะต้องพยายามสรุปเรื่องที่อ่านว่าเป็นเรื่องอะไร มีใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และการกระทำนั้นเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ